เอ้ย มาตั้งแต่เช้าปะนี่ปู่ฉันจังหันไปครับนี่
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวเศร้าเลยอยู่นี่
<laughs> มาฮอดแต่เช้าเลยมื้อนี้นะ
นั่น นี่ก็ นี่เจ็ดโมงก็เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อืม
เพราะว่าให้ญาติโยมได้ไปเฮ็ดไปทำงานนะ
ครับ
ครับ
เรานั่นไปเขาจะไม่มีเวลาทำงานกัน
ค่ะ
หาสวยไปดิ
แม่นหาอยู่หากินกันเออที่มายากน้ำพระอีกก็ลำบากอีก
ค่ะ <laughs>
พอเฮ็ดพอแล้วกัน
ค่ะ
เวลาโยม
<coughs> มานี่โค้งแรกไปแล้วปู่บัดนี้ โค้งกลางให้โค้งสุดท้ายเนาะมื้อนี้เนาะ
มันก็ ว่าจังไดล่ะ
ว่ากลางซะ
<laughs>
ว่ากลางรถ
ใหม่ๆเนาะอันใหม่ๆอันคือคือสูตรเฮามันก็แน่นอนล่ะ
ค่ะ
ครับ
คือสูตรหนึ่งกับสูตรสามนี่มันมันเป็นตัวที่วิ่งล่ะ
ครับ
ครับ
เออ
ค่ะ
สูตรหนึ่งมันส่วนมากมันจะวิ่งบน
ครับ
สูตรที่สามนี่วิ่งล่างตาตัวที่มาประกอบนี่มันสูตรที่สองนี่เขาหาเอาเนี่ย ตัวนี้นี่ บางเทียมันก็ลดบางเทียก็เขาอืม
สูตรสองนี่มันบ่ปู่
แมนมันมันบ่เป็นเลขวิ่งคือเลขที่เขาหามันมาจับสูตรสามกับสูตรหนึ่งอืม
อ๋อ แต่ว่าสูตรที่หนึ่งนี่เก้ากับศูนย์นี่คือบนแน่นอนหนึ่งตัว
มันเป็นบนล่ะ
ครับ
มันตามนั่นมากกับปีนี้บ่ลด อืม
ตัวสูตรบนนี่บ่ปู่
สูตรบนสูตรล่างบ่ลดลด
เนี่ย
ในปีนี้เนี่ย
ในปีนี้เห็นบ่ครับ
แม้แต่ปีกายมาละ
ครับครับ
อ๋อ
เออตราเลขตัวที่มาจับใส่เนี่ย จับบนจับล่างนี่ งวดนี้ลดลดงวดเดียว
ครับ
นี่แต่งวดนี้มาเนี่ย อันนี้บนเนี่ย ห้าเก้าเออล่างกับเก้าสองนี่คือจุดนี่
ครับ
ครับ
คือสองจุดนี่ตัวตัวกลางตัวที่เขามาจับเฉยๆงวดลดมานี่อันนี้ก็ศูนย์แปดกับสามศูนย์
อืม ครับ
คือสองจุดนี่ตัด จุดนี้ลด
ครับ
อืมนั่นแหละตัดสองจุดนี่คือเป็นเลขวิ่งเขาสามารถประกอบกันได้
ครับ
คือบทล่างนะผู้มักวิ่งมักนั่นนะได้
สองตัวนี้มาหนึ่งตัวแน่นอนนะปูนี่เนาะอ๋อ
อันนี้บนเห็นปะมาเก้าเจ็ดนี่ล่างนี่ก็มาหาเจ็ด
ห้าเจ็ด
ครับ
ถ้าตัวประกอบเขาบางบางเที่ยก็เข่า
ครับ
บางเที่ยก็บ่เข่าคือกันแหละ อันนี้ก็มาศูนย์หากับศูนย์เจ็ด
ครับ
คือเนี่ยจะมาบนล่างนะ อันนี้ก็มาหกเจ็ดอันนี้ก็ มีอะไรหนึ่งศูนย์บางวันนะ
ศูนย์บ่มันศูนย์สามบ่
โอ้เออศูนย์สามศูนย์สามนี่
ครับ
นั่นละมันเข่าอยู่นี่
ครับ
ถ้าเขาประกอบจับให้บ่เข่าตัวเรียกวิ่งเข่า
ครับ
ว่านี่รถเลยเห็นไหมตัวที่มาประกอบรถรถว่าเดียว
ครับ
ค่ะ
เอออันนี้มันออกสิบแปดอันนี้หนึ่งศูนย์
ค่ะ
คือแน่ๆคือเลขวิ่งเขาบรถ
ค่ะ
ตัวที่ที่มามามาจับนี่มันรถ
อ๋อ
คือรถแค่เขาตัดตัดหนึ่งออกนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม วันนี้เขาก็ตัดหนึ่งออกอีกดิมาอีกนี่หนึ่ง
ครับ
อืม
ตัดหนึ่งออกตาห่วงหา มันก็ได้หาแปดอยู่
ครับ
อืม
แต่ตัวที่เขาตัดออกมันมาใจ วันหนึ่งมาแล้วเขาเลยตัดดึงออกนี่ธรรมดามันก็นี่สุดเต็มมันก็สิบแปด
อืม
สิบเก้าสองแปดสองเก้าสามแปดสามเก้านี่เขียนให้ไทยบ้านเขาจะได้เยอะแต่เขาเลยห่วงบักหาว่ามีบักหา
ครับ
ได้ได้ได้ตารางบนบ่ได้ก็แน่ๆคือถ้ามีตัวจับมันจับ
อืม ครับ
จับสองสูตรนี่ละ
โอ้บนสองตัวมาตัวล่าง
ครับ
แมน
สองตัวมาตัวบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
เออหายไป แมน แมนเราพยายามจับสองตัว
สำคัญเหรอปูตัวนี้เนาะ
แมนก็นี่ตัวนี้แหละมันมากกว่านี้
อืม เว้าพื้นคันแม่นผู้ใดผู้มักเมื่อยมักแล่นนี่บ่บ่หลุดได้จากงวดตัวนี้ปู
แมน แมนบ้านหลุด ลังเทียก็ ปีก้อนเนี่ย ยี่สิบสองงวด เรียกจับโคดิยี่สิบสองงวดนี่เขายี่สิบสองงวดพลาดยี่สิบสองงวดปีนึงนะ
ครับ ที่ที่ปูจับคู่ให้นั่นนะ
อืม
แมนตามันเลขเลขหลายตัวเลขเก้าตัว
ครับ
ครับ
เลขเก้าคู่ตากะเพิ่งมาเฮ็ดอีกเด้นี่เพิ่งมาคำนวณใหม่
ครับ
เลิกมาหลายปีละ <laughs> เลิกคำนวณน่ะ
ครับ
เพิ่งมาเฮ็ดวางอัน
แล้ว
เดือนนั้นว่าปีหกสี่ล่ะปีกายเนี่ยเพิ่งมาคำนวณ
อืม
เว้าถึงเลขไอ้เก้าโตเนี่ยเก้าคู่เนี่ย
เลขคำนวณ แมน
สำหรับนักคำนวณเอ้ยนักลงทุนน่ะ
แมน
บ่หลายที่ปู
มันบ่หลายอยู่แต่ว่า มันก็คิดนั่นอยู่เด้ประเภทคิดนี่คือ เขาบ่ได้คิดแบบแบบนี้เนี่ยช่วงช่วงเขาเนาะยี่สิบสองงวดคือคิดจะบ่นบ่คิดลาง
ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้นี่เขามาคิดทั้งบนทั้งลางมันก็เลยอัน จากลำบากอยู่เพราะ
อืม อืม
อืม
มันมันต้องใส่อันสมาธิหลายเติบ
โอ
ครับ
ว่ามันบ่แม่นธรรมดาดิ
้
บนบนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่บ่บ่เป็นธรรมดา
ครับ
ครับครับแมนแมน
อืมแล้วก็ตัวที่มาจับนี่ ถ้าเฮาสิเอามาจับบน เฮ็ดได้ได้บนได้ล่างอะนะ
ครับ
มันต้องแยกมาอีหลีน่ะเออถ้าเฮาเอาเอาบนกับล่างแยกกันนี่มันได้ได้อยู่
ครับ
บางทีเฮาสิมาแบบแบบเฮาเฮ็ดแบบนี้นี่เห็นปะ คือเฮาห่วงกันส่วนหนึงมันหนึ่ง สอง สามนี่เฮาสิเรียกเอาธรรมดาเรียกเอาตัวนึง
ครับ
ครับ
ถ้าบักหามีแล้วนี่ มันจะจะได้หาหาลางหาแปลนบ่ล่างนึงตานี่ ไปตัดสินใจเอาหนึ่งออกนี่มันก็บ่ได้เห็นปะธรรมดามันเรียกบ่ได้นี่เฮาก็เลย คิดว่ามันจะหลุดอยู่แล้วเนี่ยเอามาสองตัวยังหลุด
ครับ
เพราะว่าเขาเขาเรียกตัวผิดแต่ในเนี่ยมันสูตรมันบ่ผิดอืมถือเขาจับบนคือเป็นบนเลยดิ
อืม ครับ
นี่
ครับ
อันบนสุดเต็มมันคือหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าสามแปดสามเก้า
ครับ
วันนี้เขาเลยมาแยกออกแยกกันทั้งบนทั้งล่างเลยเออนี่แยกออก แยกออกให้เลยนี่ เป็นแค่นี้นะบนล่าง
อ๋อก็คือเอาสองสามสี่หันไปจับทั้งบนบ่ปู
แมน
เอาหกกับเจ็ดมาจับทั้งล่างเนาะ
แมนมีเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่าหกกับเจ็ดบาทมีสูตรหนึ่งมันเป็นสามารถมันมาจับบนได้ดิหกกับเจ็ดเนี่ยมันก็เลยอย่าง
ครับ
จะนั่นกันอยู่
ครับ
แต่เนี่ยคือเรียกวิ่งล่ะถ้ามีผู้ มีเลขดีเนี่ยก็สามารถจับได้ดิ คือบนกับล่างนี่แหละ
ครับ
บ่หลุดบ่กล้าหลุดพร้อมกัน อืมแต่เนี่ยคืออันจะ ผ่านมาปีนี้บ่หลุด
ครับ
อืมเรียกวิ่งเขานะ ถ้าตัวมาจับมันอาจจะหลุดได้อืม
เลขมันบ่หลายตัวที่นี่บนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่ปู
มันบ่หลายดอกอืมแต่ถ้าผู้เรียนผู้นั่นไปถ้ามีตัวตัดตัวดับออกก็ตัดออกมันก็ตัดเองมันบ่หลาย
ครับ อืมอืม
ปูอันศูนย์สองเก้าสามเจ็ดเก้านั่นคือร่องบ่ นี่เลขเลขบน
คือนี่นี่เขาเขาเขาเอาสูตรนี้มาจับบนนี่
อ๋อ
เป็นได้แค่บนนี่นี่
ครับ
คือมีศูนย์หนึ่งสองสามสี่
ครับ
คือเนี่ยเนี่ยก็ก็มันมัน อันนี้คือลง ฝ้าวลงมันปะ
ครับ
ลงฝ้าวมือเรียกออกเปื้อบนี่เขามาคำนวณชั่วโมงหนึ่งเขาลงเลยนี่
ครับ
มันบ่ได้มานั่นมันมีทั้งหมดมันร้อยกว่าสูตรถ้าบ่นี่อีหลีมันก็บ่นั่นไปแล้วมันก็บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก
ครับ
ครับ
ประเภทคำนวณเลยเนาะคำนวณตาม
บักหาบ่มีมาเห็นเล่นบ่ปูงวดนี่
บักบักหานั่นมัน
สงสัยปะ
มันบ่ได้สงสัยแล้วไปนั่งเบิ่งวันมีเด้ นี่
เอา
อันนี้มันเลขคำนวณ ก็สิบอกกันนี่ นี่มันคำนวณเลขบนเลขบนเบิ่งจะจ่อนี่แต่วันที่หนึ่งเดือนสิบสองนี่เออหกสี่นี่คือปีนี้ล่ะนี่
ครับ ครับครับ
เลขหลักหน่วยมันมีแค่สี่ตัวเด้เดี๋ยวนี้ หลักหลักหน่วยบนมีสี่ตัว
ครับ
มันจะมีห้า ห้าเจ็ดแปดเก้าห้าเจ็ดแปดเก้านี่จะเป็นหลักหน่วยบน
ครับ
ที่ซับกันมา
แมนนี่เริ่มมามาแต่บุรีแล้วนี่ นี่แปด ห้าแปดหลักหน่วยอย่างเดียวนะบน
ครับครับ
ครับ
ปฏิให้เบิ้งพยายามไปแนมเบิ้ง เก้า
อ๋อครับ
แปด เจ็ด ห้าเจ็ดแปดเก้ามันจะซับหน้าซับหลังเรียกแค่ที่ตัวนี้เออ
อืมซับกันไป ครับ
โอ้แม่นอีหลีเหรอปูครับ
อืม มาศูนย์แปด
ครับ
แล้วก็เก้ากับศูนย์มาเก้าเจ็ด
อืม
แล้วก็ศูนย์กับหนึ่งมาศูนย์ห้าบนอย่างเดียวเด้อแล้วก็ศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
ลดลงล่างตามมาเลขสองตัวนี้มาล่าง
ครับ
ครับ
มาศูนย์แล้วก็ เจ็ดกับแปด มันขึ้นบนอะไรบ้างเจ็ดกับแปดมาหนึ่งแปด
ครับ
ครับ
เก้ากับศูนย์มาหนึ่งเก้า
ครับ
ครับ
สามกับสี่งวดนี้ก็เขาจะเอามาจับส่วนนี้คือสามกับสี่มันทั้งเดือนไม่ไหมนะ
อืม ครับ
อืม
อืม คือสองตัวมาตัว
อืม
อืมบอลลด ลดลงล่างแล้วก็ขึ้นมาบนใหม่นะถ้ามันขึ้นบนนะ
ครับ
ครับ
สามกับสี่จะมีเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วสามสี่ถ้าตัวนี้เลขกัน ลักลักหน่วยลักหน่วยบนนี่มีแค่สี่ตัวนี่คือสามกับสี่มาใส่แล้วก็
ครับ
ตัวเลขเดินเขานี่มันมันบนเทียบอ่ะ
ครับ
ครับ
ก็เรียกเก้าตัวเดียว
ครับ
อืม
ถ้าสามมาใส่ศูนย์นี่ สามใส่ศูนย์ก็เป็นเป็นไปได้นี่สามศูนย์ สามศูนย์สี่ศูนย์นี่ได้แต่ว่ามันมันขาดหลักหน่วยใช่ป่ะมันบ่เป็นหลักหน่วย
แม่นแม่นแม่นครับ
เดี๋ยวนี้คือได้คู่เดียวคือสามเก้า
เอาเน้นๆ
อืม
ถ้าสู่สองศูนย์บ่รุดนี่คือเป็นสามเก้าคู่เดียวเลข
ครับ
ครับ
เดียวนี่
ถือแล้ว
อืม
นั่นละ
ครับ
ก็เรียกกัน แต่มันมันบรุษดิแล้วก็สี่นี่เออถ้า
มึงหยิบไปใส่
ถ้าสี่เนาะ สามกับสี่นี่สี่เก้าก็ได้
ให้มันเข้าเตียงไปแล้วว่าไง
ครับ
เออสี่สี่เก้าก็ได้บอนมันมันจะบรุษบรุษสูตรนี่
ครับ
ครับ
อืมเพราะเก้ายังเป็นหลักหน่วยอยู่นี่
ครับอืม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 
สูตร ถ้าเดือดหลักหน่วยเขาก็ถ้ามันบรุษสูตรนี้บรุษนี่คือเป็นสามเก้าสี่เก้าสองคู่
อ่าโอ
ครับ
นั่นละ
้ย
เหลือแค่นี้นะบนนะ
ครับ
อ
โอเคโอเค
อืม
ืม
ละ บ้าน
โอ้
เนี่ยตัวคือตัวเพิ่มคือสามเก้ากับสี่เก้า
ครับ
ค่ะ
อืมนั่นละ มีแค่ได้
ไปเติมร่วมนี่คือดึงอันนั้นออกมาใส่
อืม
แล้วก็
รูดออกมานำ
โตมานั่นก็อัน ศูนย์ศูนย์เจ็ดก็เป็นไปได้นะนี่ศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดเป็นได้
ครับ ครับ
โอ้คือใส่
ค่ะ
เพราะว่า
สุด
เจ็ดมันก็เป็นหลักหน่วยเยอะนี่เออมันมัน
ต่อสดอที่ว่ามัน
ค่ะ
บ่ขาดเด้แล้วศูนย์ก็บ่ขาดอันศูนย์ของเราอีกเป็นได้แค่ศูนย์ศูนย์เจ็ดบ่ต้องกลับ
ครับ
โอ
มีมีศูนย์เจ็ด
้
ศูนย์เจ็ดหกเก้ามันบ่ขาดสองศูนย์นี่ เออนี่เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเก้านี่ เก้าเจ็ดเป็นเก้าเจ็ด
อืม
นั่นแหละ เพราะว่ามันจะบ่ขาดจุดนี้มีเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วก็หกเก้า ถ้าศูนย์นี้บ่ลดนี่ก็เป็นสามเก้าคู่เดียว
นั่นเอาไว้ระบาย
เก้า
อืม
นั่นละเหลือเหลือเลขคือสรุปมาคือ
โอเคเลย
ศูนย์สามเก้า
สามเก้า
ครับ
นั่นละเออ
อืม
บ่ลง
นั่น
เออต่อย ฟังเอา
ครับ
จ้า
เออ คือแต่ว่าเนี่ยเนี่ยคืออยู่นี่มันก็อาจจะมีคนนึงอยู่อันอันนี้เขาลงกันเก้าสามไว้ก็ตัวแท้มันคือเก้า
สามเก้า
แมน
เก้าหลักหน่วยเนาะปูเนาะ
เก้ามันเป็นหลักหน่วยอืม
เด่นเก้า
อืม
อื
อืมคือทำมัน
ม
ถ้าผู้ผู้ฟังเอาก็
เนี่ยเลขหกเลขหกไม่เห็นอย่างลองงองนี่หั่น
รู้เรียกอืม มันปิวมาดิบ่บ่เป็นไหนดิ
หึ
เอา
เลขเก้า
เลขเก้าเลขหก
หกดิ
เลขหกก็ได้เลขเก้า
เป็นเออ
เก้าก็ได้หกก็ได้
ก็ได้
เป็นก็ได้เนี่ยนะ
โอ้ย
อ้อ
โอ
แม่นั่นโอ
อีหยัง้ล่ะ
้ไม่ใช่ละ
แล้วเลขหกงามกว่าเลข
นั่น
หก
มันปิวลงมา
เลขหก
ฮะ
นั่น
มันปิวลงมา
มันมาบอก
ปลิวลงมา
ปิว
แล้ว
บ่
ลงมาบ่
งาน
โอ้ย
บ่เป็นตัวเลขนี่มันไปไหมเนี่ย
อ่าคือตาดี
มันปิวมาทางไหน
ปิวมาครับคน
นั่น
โอ
พุ่มมันนี่นี่นะว่านี่พุ่ม้เนี่ยถ้าถ้ามาเป็นตัวนี้คือนั่นรถ
นั่น นั่น
เอาเลขหก
คือพยายามจับตัวนี้
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
นั่นละคือจับ
เลขหกปิวมา
จับเก้ากับหกนี่พยายามจับไว้
ครับ
จ้ะ
เบิ่งเอาได้แอดมินเลยแอดออน
คือหกอะตัวนี้แหละ
เอ
หกหนึ่งเออ
เอฟซีเอ้ย
ฟซี
คือตัวนี่มีเปอร์เซ็นต์หกหนึ่งหนึ่งหกนี่
อันนั้นมันปิวมาใส่ได้
ครับ
ครับ
เด้อ
นั่นละ
เอา
จ้ะ
งามคักโอ้ย
แล้ว เก้าเก้าคือสามเก้ารถอืม
นั่น
ครับ
ค่ะ
สามเก้าศูนย์สามเก้า
ครับ
ค่ะ
หรืออาจจะได้ สามตัวก็บอกว่าถูกงวดนี้
นะ
อืม
เนาะ
สามตัวแตกแล้วค่ะ
สามตัวแตก
ตามตัวแตก
จะบ่ลงให้อันที่ที่เขาบอกมาหันเออฟังเอา
จ้ะ ให้ฟังเอาเนาะค่ะ
แม่น แค่นี้เนี่ยเนี่ยก็มันจะเขาหลอกจะกู
ครับ
เดี๋ยวมันเขาหลายๆเออเขาหลายมันเป็นบ้า
แม่นอยู่ปู
ค่ะ
เอางวดละคู่กับพ่อละปู
แม่นเออ
จะเข้าฮอดไอ้ตึ้งบนตึ้งล่างตึ้ง
มันมันจะชื่อลำบาก
เขาว่าหกตัวก็หกตัวมันยาก
ค่ะ
คือเฮ็ดอันถ้าคำนวณเอานี่ทำ คำนวณไปปัจจุบัน อืมเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้อันนั่นดิเออบ่บักร้อย
ค่ะ
อืมหมาโยมมันขึ้นมาแต่เด้อ
ร้อยงวดบ่ผิดพลาดยี่สิบงวดบ่ผิดพลาดบ่เอา
ค่ะ ค่ะ
หมาโยมได้โยมโยมปลูกที่เขา
สิเบิ่งปัจจุบันในทางเดินให้มีทางเดินเห็นบ่เด้
ครับแม่น
อืม
ค่ะ
มันจังซี่นั่น
สถิติชัดเจนปู
นั่นละ
ชัดเจน
คือการคำนวณคือเฮ็ดให้มันเห็นโลดนะ
ครับ
อืม
ค่ะ
อืม คืออันเนี้ยมันต้องสายตาไว้หยังไว้ต้องสมองสมาธิยังบ่เนี่ย
ค่ะ
จังกะนี่คือขยันเนี่ยวะ
คือเนี่ยเนี่ยมันมัน
นี่ไงปวดจากคล้องไป
ห้าเจ็ดแปดเก้านี่หลักหน่วยบนอย่างเดียวเนี่ยนี่ห้าเจ็ดแปดเก้านี่บนรถปีนี้
ครับ
นี่ เก้าแปดเจ็ดห้าเจ็ดแปดเก้านี่มีแค่นี้หลักหน่วยไหมเขาก็จับหลักหน่วยมาใช้เลขขยันเขานี่นี่เดี๋ยวที่เขาเด่นมานี่
ครับ
ค่ะ
เออ
ก็
โอ้ตุ่มตามน้อยขึ้นไปแล้วไปรับไปวะ
ถ้าโซนนี้นี่สามกับสี่บรถนี่คือสามเก้าเออมีสามเก้ากับสี่เก้าสองคู่
ครับ
อืม อืมนั่นแหละ ถ้าหกกับเจ็ดไปบนล่างนี่มันก็จะมาตัวนั้นละมา
ยาดมมัน มาไฟหวานบ่ลูก
หกเก้าไม่ต้องกลับหกเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็สามเก้านี่
ยาดมยาดมยาหมองนี่ก็เสียง
ศูนย์เจ็ดเออศูนย์เจ็ดก็มันก็อยู่ในหนีอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ตัวข้างบนก็มันจะแรกนี่เออมันเขาซ้ำนี่ก็นั่นแล้วอืมถ้าบ่เขาศูนย์สามก็มาศูนย์เจ็ด
ครับ
เชื่อใจ คือหานี่เป็นเอาได้สองคู่ได้หาน่ะ
ห้าเจ็ดห้าเก้า
เอาได้สองคู่
บ่มีศูนย์ ศูนย์ห้ากับศูนย์หนึ่งอืมถ้าผู้มาหานี่ก็ใส่ใส่ซ้ำนี่ล่ะศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง บ่แม่นศูนย์หนึ่งเนาะหันหาหนึ่งสำหรับหาหนึ่งหนึ่งหา อืมก็หานี่ เป็นไปได้
ครับ
หานี่
มีขามีนั่นกัง ทราบทราบเนาะ
เอาว่าปูมีได้ปูตั้งบ่นี่
ไป ไปไปในราคามัน
บอกว่าจะได้ตั้งบริหารเดียว
เอาบัดนี้
ไปไปตัว
ให้ใช่นี่
ก็ได้แนวทางจากปูมาเบิดทุกอย่างแล้ว
เรื่อง
ค่ะ
สำหรับงวดวันที่สอง
นั่น
ครับ
มีหอดวิธีเฮ็ดให้เบิ่งพุ่นละ
ไปไปมาล้าน
อืม
เออ
ไป
ที่ไรสูตรไรหยังอืม
ครับผม
สูตรไม่เรื่อย
ได้สุดโตแล้วตัวบาดนี้ทั้งบนทั้งล่างชัดเจนแล้ว
ได้แล้วไป บัดนี้
ตัวเน้นปูก็เน้นให้เราเนาะ
ครับ
อ่า
ครับเอามาดีกันขอบคุณปูหลายๆนะครับปู
อ่
ที่แบ่งปันแนว
ค่ะ
า
ทางครับผมขอบคุณ